สวัสดีค่ะ ได้เวลาใส่ใจสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันและไม่มีใครอยากพบเจอ เพราะมันมักจะนำมาซึ่งความสูญเสีย แขกรับเชิญในวันนี้ของเราผ่านประสบการณ์การเฉียดตายจากรถคว่ำซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนั้นนอกจากจะทำให้ต้องทรมานกับอาการปวดข้อเข่าแล้ว ยังทำให้ตรวจพบโรคเรื้อรังที่บั่นทอนสุขภาพอีกด้วย ไปติดตามเรื่องราวของเขาจากคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงประหยัด
สวัสดีครับ
โอ้โหนะคะวันนี้หน้าตาสดใสมากเลย ทราบมาว่าคุณลุงเคยผ่านประสบการณ์ที่เรียกว่าเฉียดตายมาแล้ว
มี18ล้อ
18 ล้อ
18ล้อชน
โอ้โห
อันนั้น แต่เขาก็บอกว่าตายแล้วไม่ได้ว่าอยู่หรอกเขาว่าตายทุกคนนะเพราะก็ทิ้งไอ้หมดแล้วก็เอาคนที่เจ็บๆไปโรงพยาบาลหมดแล้วคนที่ตายก็เก็บศพไปแล้วไปตึงเก็บไปแล้ว
เหรอคะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเราคนเดียวที่อยู่ในรถหงายอยู่ เขา
หงายแสดงว่ารถพลิก
รถพลิกไปประมาณ3เสาไฟฟ้า
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เรามีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
อยู่มาได้ประมาณ4-5 เดือนได้ รู้สึกก็ มันปวดตูดใช่ไหม
ค่ะ
ปวดตูดนอนไม่ได้พอปวดตูดไม่ได้ก็ไปหาหมอหมอก็ไปเอ็กซเรย์เขาก็บอกว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่มันก็ไม่มีอะไรก็กลับบ้านก็ให้ยาแก้ปวดมากินแล้วมันก็ปวดชา
ค่ะ
ปวดชาเนี่ยก็มาปวดขา
ค่ะ พอต่อมาเราอายุมากขึ้นนอกจากอาการที่เราปวดหรือว่าชาที่ขาจากที่ผลพวงอุบัติเหตุแล้วเรามีปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาอีกด้วยใช่ไหมคะ
อืม ก็ที่มาก็ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานเพราะว่า ตระกูลไม่เคยมีเป็นที่จะเป็นก็ที่ว่ามาขายของอยู่ที่บิ๊กซีเนี่ยเราก็จะชิมพวกอาหาร
ค่ะ
กับข้าวเราขายของกับข้าวนะขายคนงานกิน
อืม ค่ะ
ก็จะชิมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปมาตอนนั้นก็เลยอ้วนขึ้นมาตั้ง92โลเกือบ100
ซึ่งตอนนี้กี่โล
ตอนนี้เหลือลงมาเหลือปัน63ครึ่ง ตอน
ไม่เมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นโรคไตด้วย
เป็นครบเหลือหัวใจอย่างเดียวที่ยังไม่เป็น
เป็นครบเลย แล้วก็ดีขึ้น
มันก็ดีมาตอนนี้ก็เริ่มนี้เนี่ยหมอก็ส่งไป
อ๋อมีสมุดประจำตัวด้วยเนาะ
ส่งไป ให้ไปล้างไต
ค่ะ
ตอนนั้นจะเหลือ 1.5
โอ้โห
นะ
1.5
มันจะหมดแล้วไง
ค่ะ
มันจะหมดแล้ว
ค่ะ
หมอก็ส่งไปล้างไตบอกว่า
แล้วก็ขึ้นมานะค่าไตดีขึ้น
ก็ขอหมอบอกว่าหมอ
ดีขึ้นเรื่อย
ขอสัก3 เดือนได้ไหมคือยังไม่ต้องส่งไปถามว่ามีอะไร
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจะทดลองดู
ค่ะ
บอกอย่างนี้ครับลูกก็ให้ตังค์มาให้มาเราก็ไปซื้อเห็ดบอกโทรไปที่บริษัทนะพอมาให้ปุ๊บมาก็กินเลย พอกินก็กินกินเช้ากินเย็นข้าเช้ากลางวันเย็นเขาบอกว่าให้กินครึ่งแก้วก่อนนะเริ่มกินครึ่งแก้วไม่กินครึ่งแก้วกินเลยแก้วแก้วแก้ววันละ3 แก้ว3 แก้ว3 แก้วนะ
ค่ะ อยากได้เร็วเนาะ
พอกิน พออยากนี้ก็พอครบ3 เดือน
<laughs> ค่ะ
ก็ไปตรวจใหม่นั่นแหละพอตรวจขึ้นมา
ค่ะ
ก็ ไตก็ดีๆขึ้นมานิดนึง
อืม
ไตก็จะดีขึ้นมานิดนึง
อ่าใช่
อืม
ไตดีขึ้นค่าไตดีขึ้น
อ่า
แต่ตอนนี้สุขภาพร่างกายของเราดีพร้อมหมดแล้วเนาะไม่เหลือเค้าความป่วยอยู่เลยนะคะปกติแล้วคนเป็นโรคไตเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นผิวอาจจะแบบคล้ำลงแต่ตอนนี้ผิวพรรณก็สดใสดีอยู่นะคะ
ก็เรียกว่าดีอะดี
ค่ะเรียกได้ว่ามีตัวช่วยที่ดีนะวันนี้ก็เลยมีตัวช่วยที่ดีต่อสุขภาพค่ะมาฝากคุณลุงด้วยนะคะกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะอยากจะให้คุณลุงทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงค่ะนะเรื่องของสุขภาพประมาทไม่ได้เราต้องหมั่น check up นะคะ
อะไรที่จะดีเท่ากับที่เท่ากับตัวเราไม่ได้ เราต้องรักตัวเรามากกว่าคนอื่นเราต้องพยายามอะไรที่มันดีต้องค้นฝาให้มัน
ค่ะ
มากินมาดูแลตัวเองนะตรวจไต
ค่ะขอให้ผลตรวจสุขภาพรอบหน้า ดีหมดทุกอย่างเลยนะคะ
คน
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอโชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โรคเรื้อรังแม้ว่าจะรักษาไม่หายขาด แต่เราก็สามารถควบคุม ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้ก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขแล้วล่ะค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ